สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเจ้าหญิงทาโร่นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขานะคะจะติดต่อมาหาคุณอีกไหม เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยจะติดต่อมาหาคุณอีกไหมนะคะ โอเค เราไปดูไพ่พร้อมกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ หญิงจะดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะแบบเป็นแฟนเก่าของคุณ เป็นคนคุยเก่า หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะเป็นคนที่หายอยู่ก็หายไปก็ได้นะคะ เราไปดูกันว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะโอเค ไปดูกันนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Queen of Cups นะคะขึ้นนะไพ่ถ้วยขึ้นใบแรกนะคะ หญิงมองว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีความรู้สึก มีความคิดถึง มีความ ยังไม่ลืมนะคะ ยังแบบคิดถึงอยู่บ้างนะคะ จริงๆไม่บ้างหรอก เพราะว่า Queen of Cups เป็นไพ่ความรักเหมือนกันนะ เขาอาจจะยังรักคุณอยู่ อาจจะเป็นแนวคนรักเก่าหรือเปล่านะคะ อันนี้นะ สี่ดาบนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมากน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็สักพักหนึ่งแล้วที่ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ Temperance นะคะ หญิงมองว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวของคุณ คิด กลับไปกลับมานะคะ ยังไม่ถึงขั้น move on ไปได้ บางทียังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ ยังแบบมองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ยังกลับเข้ามาส่อง ยังกลับเข้ามาดูอยู่เลยนะคะ สองไม้เท้า บ่อยครั้งนะ หญิงว่าไอ้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ความคิดถึงนะคะ หญิงมองว่าบ่อยครั้งที่เขาชั่งใจว่าโอ้จะติดต่อมาหาคุณดีไหมนะคะ จะทักมาหาคุณดีไหม หรือว่าสองไม้เท้าจะออกแนวว่าเขาอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ เป็น คนที่อยู่ต่างประเทศ เป็นคนที่อยู่ไกลกันกับคุณนะคะ มีระยะทางหรือระยะเวลานะคะ เป็นตัวคั่นกลางนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ย้ายไปย้ายมา หรืออาจจะต้องบินไปต่างประเทศบ่อยๆ หรืออาจจะต้องไปดูงานที่นั่นที่นี่นะคะ อาจจะมีเรื่องเวลานะคะ เป็นตัวกั้นหรือเรื่องของระยะทางนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ หญิงมองว่าพลังงานเขาที่คิดกับคุณเนี่ยเขายังไม่ลืมคุณนะ แล้วเหมือนเขาก็ยังไม่ได้มีใครนะคะ เหมือนเขายังรักคุณอยู่หรือว่ายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ ยังมี ไพ่ที่บ่งบอกว่าเขายังอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ แล้วมาดูความรู้สึกเขาอีกว่าเขาเนี่ยเคยคิดจะกลับมาหาคุณจริงๆไหมนะ เขาคิดจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ เขาคิดจะกลับมาหาคุณไหม 6 ดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่เมืองติดน้ำติดทะเลก็ได้นะ อยู่เมืองเป็นเกาะก็ได้นะคะ ยังคิดว่าเขาคิดจะกลับมานะ Judgment เห็นไหม ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่คนรักเก่า เป็นไพ่อดีตชาติ เป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยนะคะ แสดงว่าเขาคิดจะกลับมาเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณอาจจะเลิกกันแบบ หรือว่าอาจจะ ห่างกันไปนะคะ ห่างๆกันไปแล้ววันหนึ่งเขาอาจจะแบบคิดถึงคุณและพลังงานก็ยังอยากกลับมาหาคุณนะ The Wheel of Fortune นะคะ หญิงมองว่าเขานะ มีความอยากกลับมาหาคุณนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ แล้วเขาสับสนนะ เขาสับสนนะคะว่า เขาสับสนว่าคุณยังต้องการเขาไหมนะคะ คุณยังรอเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณแบบทำใจ move on จากเขาไปได้แล้ว เขาควรจะกลับมาหาคุณไหม แต่ว่าในใจเนี่ยอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะมาสานความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ งั้นขอดูเหตุการณ์ของคุณหน่อยนะคะ เหตุการณ์ของคุณว่า เหตุการณ์ความรักของคุณก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้างนะ The Moon นะคะ อาจจะเป็นความทุกข์ใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ โอ้ The Moon ขึ้นเนาะ Devil นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ หญิงมองว่าหนึ่งนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูไม่ชัดเจนนะคะ หรือคุณหรือเขาอาจจะมีคนอื่น มีมือที่3มาเกี่ยวข้องนะคะ มีปัจจัยอื่นมาทำให้คุณกับเขาจะต้องห่างกันนะคะ The Magician นะคะ King of Swords นะ High Priestess นะคะ หญิงว่าชัดเจนนะ เขาอาจจะมีใครอีกคน หรือคุณอาจจะมีใครอีกคน หรืออย่างน้อยๆความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความชัดเจนไม่ชัดเจนนะคะ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวจะดูเพิ่มอีกนิดนึงนะ 2เหรียญนะมันเป็นความไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ10ดาบนะนี่เป็นไพ่10ดาบนะมันก็เลยเกิดการเลิกลาห่างเหินกันไปนะคะ ที่แบบ อาจจะเลิกแล้วเจ็บไงมันเจ็บเพราะว่าไพ่ The Moon ไพ่ Devil ไพ่ High Priestess คือเนี่ยจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความรู้สึกอยู่คือไม่ได้เลิกเพราะหมดรักมันจะมีบางคู่นะคะที่เลิกกันไปเพราะว่าไม่ได้รักกันแล้วหมดรักกันแล้วหมด passion นะคะแต่คุณกับเขาอาจจะแบบ ยังมี passion ต่อกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนก็เลยขอลาดีกว่านะคะ สี่ถ้วยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้อย่างใจเนาะแบบ ไม่ค่อยได้อย่างใจไม่เป็นไปอย่างหวังคุณต้องการแบบนี้เขาต้องการแบบนั้นนะคะความคิดเห็นความต้องการไม่ตรงกันนะคะก็เลยถอยดีกว่านะคะ Seven of Cups นะคะหญิงมองว่า ไม่ชัดเจนเพราะอาจจะมีรักซ้อนมีแบบความไม่ชัดเจนไม่เคลียร์เกิดขึ้นนะคะ Knight of Cups นะคะทั้งที่ความรู้สึกอาจจะยังแบบ ยังมีความรู้สึกต่อกันอยู่ยังอยากจะไปกันต่อแต่มันไปไม่ได้เนาะขึ้น10ดาบนะคะอาจจะแบบ ตกลงที่ว่าเบรกกันแค่นี้ดีกว่าในตอนนั้นนะคะแต่ยังรู้สึกว่าพลังงานเนี่ยเขารู้สึกคิดถึงนะเขาคิดถึงคุณนะคะ ทีนี้นะมาดูว่า เขาเสียดายคุณไหมนะคะเขาเสียดายคุณหรือเปล่า6ถ้วยนะเขาอยากกลับมาหาคุณจะตายนะคะ6ถ้วยเน้นไพ่คนรักเก่านะอยากคืนดีแหละนะคะ2ดาบนะคะ คุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้นะหรือเขาอาจจะบล็อกคุณอยู่ตอนนี้ทั้งที่ความรู้สึกเขายังเต็มคาราเบลนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะหยิบว่าเขาเสียดายคุณนะ อยากง้อ อยากง้ออยากคืนดีไพ่เนี้ยชุดเนี้ย แต่ยังไม่มีการติดต่อมาในตอนนี้ใช่ไหมทั้งที่เขาอยากจะติดต่อเขาเสียดายคุณนะคะ แล้วทีนี้มาดูว่า แล้วสุดท้ายอ่ะเขาจะติดต่อมาไหมนะคะติดต่อมาไหมติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะเขาจะติดต่อมาไหมมาดูสิ6เหรียญนะคะโอเคอาจจะมีการติดต่อมาแล้วมาขอโอกาสคุณนะ6เหรียญเนี่ยนะคะ Queen ถือไม้เท้านะ มันจะมีการ action จากเขาแน่นอนนะคะ มีการ action จากเขาแน่ๆนะคะ1ถ้วยอะ 100% นะคะ เขารักคุณอาจจะแบบเสียดายอะแล้วก็อยากจะได้คืนนะคะ แล้วก็จะติดต่อ เนี่ยไพ่2ถ้วยอะต้องกลับมาแน่นอนเลยอะนะคะไพ่2ถ้วยขึ้น เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ แล้วก็มาขอโอกาสคบกับคุณ มาขอโอกาสสร้างความรักกับคุณเนี่ย1ดาบขึ้นเป็นไพ่ติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบ action ชัดเจนมากนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณแน่ๆนะคะ ทีนี้นะคะมาดูอนาคตของคุณกับเขากันหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะอนาคตของคุณกับเขาอะ แล้วติดต่อมาเมื่อไหร่นะหญิงมองว่าน่าจะเป็นช่วงอีก1เดือนนะคะ อย่างเร็วสุดอีก1เดือน หรืออีก2เดือน3เดือนไม่เกินนะคะ 1-3 เดือนไม่เกินแน่ๆจะมีการ action จากเขาแน่ๆและถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมานะคะ มาขอโอกาสมีโอกาสได้คบกันอีกนะเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกใจอ่อนนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ย ที่ได้กลับมาก่อนหน้านี้ที่มันไม่ชัดเจน มันไม่ค่อยได้อย่างใจ มันทำให้คุณทุกข์ใจจะไม่มีปัญหานั้นอีกต่อไปนะคะ ทุกอย่างจะเคลียร์นะคะ เขาไปเคลียร์ทุกอย่างมา หรือเขายินดีที่จะทำตามที่คุณขอนะคะ คุณอยากได้แบบไหน คุณอยากจะให้ชัดเจนยังไงนะคะ คุณพูดไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจจะกลับมาแก้ไขอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ10ไม้เท้าเนาะ โอเค ใบแรกนะคะ คนนี้อาจจะบ้างานก็ได้นะ เป็นคนทั้งบ้างานด้วยนะคะ The Star นะคะ ความหวังเนาะของความรักครั้งนี้มันก็ขึ้นมานะ10ถ้วยออกมาเองเลยอะสุดยอดเลย นะคะ อนาคตของคุณเขาก็ได้อยู่ด้วยกันนะ แต่งงานกันหรือว่าอาจจะแบบมีการแบบอยู่กินกันฉันสามีภรรยานะคะ The Strength นะ The Strength เนี่ยเป็นไพ่แบบมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันอาจจะเหนื่อยตอนต้นเนาะแล้วก็บทสรุปมันก็ดีนะคะ Chariot นะคะ คุณอาจจะอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแบบนักบินเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นวิศวะการบินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ดีมากนะคะ อนาคตคุณกับเขามีโอกาสลงเอยอยู่กินกันอย่างมีความสุข happy ending นะคะ เพราะว่าไพ่10ถ้วยนี่เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดและหมายถึงครอบครัวด้วยนะคะ หมายถึง Family นะคะ ทีนี้นะคะไปดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะ Flirt เขาจะกลับมา flirt คุณใหม่ไงที่หญิงบอกนะ โอกาสดีมากๆนะคะ It is safe for you to love ไพ่เชียร์มากนะคะไพ่เชียร์ให้กลับไปหากันนะ ความรักความสมบัติคือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้นะ คุณอาจจะคิดว่าเขามีอะไรปิดบังคุณ หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่จริงใจนะ แต่ว่าดูจากไพ่แล้วดูเขาก็ตั้งใจรักอยู่นะที่กลับมานะคะ Calling in your soulmate นะคะ คุณอาจจะขอให้เขากลับมา หรือคุณอาจจะเคยขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้นะ ตอนนี้คุณได้แล้วนะคะ คุณจะได้แล้วนะคะ ไปดูไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งเพิ่มเติมสิ ไม่กี่สัปดาห์นี้ได้ไพ่ใบนี้อีกแล้วนะคะ ไม่กี่สัปดาห์นี้แหละที่เขาจะติดต่อกลับมาเร็วสุดนี่ก็คือช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงแบบ เดือนนี้เลย เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ คุณก็ไม่ต้อง action อะไรไปนะคะ คุณได้แต่ต้องรออย่างเดียวนะคะ รออย่างมีความสุขนะ ไพ่ Wait อันนี้นะคะ ไม่ใช่แบบรอเพราะแบบมีความทุกข์นะคะ อุ๊ย แต่ละ opportunity นะคะยังบอกแล้วเขาจะมีการมาขอโอกาสคุณอีกครั้งอะแล้วคุณก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้คนรักของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะกลับมาแก้ไขนะคะ กลับมาปรับปรุงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันมีความสุขนะคะ เขาตั้งใจมาแล้วนะคะ ให้โอกาสเขาด้วยนะ เขาจะติดต่อมาไหม ติดต่อมาแน่นอน และมีโอกาสได้คบหากันด้วยความจริงใจ แล้วก็มีโอกาสได้ลงเอยกันสูงมากนะคะ มาดูว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีกุมค่ะ ราศีกันค่ะ ราศีกัน แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ แล้วก็กุมนะคะ พฤษภกันมังกรกุม หรือจริงๆอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้มาดู ว่า จักรวาลนะคะ จะส่งจดหมายอะไรถึงคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวหญิงจะหยิบมา3ใบนะ3ใบ 3ซอง เขาเรียก3ซองใช่ไหม โอเค ใบแรกนะคะ เป็น ฉันรักเธอ เห็นไหม หญิงบอกแล้วเขารักคุณนะคะ เขาตั้งใจรักคุณจะตาย แล้วเขาก็ตั้งใจที่จะกลับมา ปรับปรุงนะคะ แก้ไขให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ไพ่มันออกมาแนวโน้มเดียวกันเลยนะ ฉันท้อเหลือเกินนะคะ หญิงคิดว่า อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเปล่าที่ท้อนะคะอันนี้เป็นข้อความจากจักรวาลเนาะ จริงๆก็รักกันแต่ไม่เข้าใจกันอย่างนี้นะคะ อยากพบเจอเธออีกครั้งหนึ่งอยากพบเธออีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงว่าเขาคิดถึงคุณตลอดน่ะเหมือนไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเป็น Queen of Cups นะคะเป็นไพ่ความคิดถึงความรักความแบบ โหยหาที่ยังขึ้นมาอยู่นะเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ซองจดหมายอ่ะก็ยังขึ้นมาเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random วันนี้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็ กดไปที่ description box ด้านล่างนะคะหญิงจะแปะ contact ไว้ให้เนาะตอนนี้ก็รับดูดวงส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ